เข้าใหม่สวยๆแล้วค่ะกับคันนี้ Honda Accord สองจุดศูนย์ ตัวไฮบริดสีดำสวยๆดุดันดีไซน์แบบหรูหราต้องคันนี้เลยพี่ๆค่ะไม่ใช้งานเพียงแค่ หกหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นได้ปี สองพันยี่สิบ อีกต่างหากนะคะพี่ๆนี่สวยมากๆนะคะภายใน two-tone ให้ด้วยสภาพว้าวมากนี่คือสภาพแรกเข้านะคะราคาดีๆด้วย แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสน หนึ่งล้านแปดแสนเลยหายไปเลยหนึ่งล้านใครสนใจรถสวยสภาพดีฟรีดาวน์ชอบสเปคนี้นะคะชอบแบรนด์นี้ต้องรีบจัดรีบทักรีบขับรีบจองกันเข้ามาได้เลยค่ะมีหลายคันมีหลายสีสำหรับตัว Accord แต่คลิปนี้มาเสนอคันนี้เพราะว่าสวยมากๆเป็นตัว สองจุดศูนย์ แล้วได้เป็นไฮบริดอีกต่างหากออปชั่นฟังก์ชันมีมาให้แล้วครบๆเลยสภาพดีเครื่องละช่วงล่างนะคะหรือว่าเครื่องยนต์เกียร์ทุกอย่างเดิมหมดเลยไม่มีการกลับสีกอไมล์โครงสร้างเดิมแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะคะดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยจ้าเจอกันในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรถพรีเมียมมือสองค่ะ เจอเจอรถสวยอีกหนึ่งคันค่ะ เข้าใหม่สดๆร้อนๆนี่คือสภาพแรกเข้าเลยพี่ๆค่ะ กับ Honda Accord ตัว สองจุดศูนย์ Hybrid ค่ะ คันนี้บอกเลยใช้งานน้อยมากๆนะคะ เพียง หกหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้น ฟรีดาวน์ได้ด้วยผ่อนเริ่มต้นนะคะ เพียงประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้น ราคาดีนะคะ หันลงมาจากป้ายแดงเลยประมาณ หนึ่งล้านนะคะเหลือเพียง แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครมองหารถสวยสไตล์หรูนะคะ ชอบรถดีไซน์ที่แบบว่ายังไงก็ไม่ตกเทรนใช้งานได้อีกยาวๆต้องจัดเลยคันนี้ สีดำดุดันค่ะ ปรับสภาพให้นะ หลังจากนี้จะสวยมากๆเลย นี่มาอัปเดตให้เห็นนะคะ โครงสร้างนะคะ บอกเลยว่าที่นี่นะคะ รับรถสวยๆมีแต่โครงสร้างเดิมๆ ใครมองหารถสวยสภาพดีต้องรีบทักเลย เบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างค่ะพี่ๆขาทักแชท add ไลน์เข้ามาได้ ตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างเลย เบอร์เดียวกันค่ะ ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เพราะฉะนั้นมองหารถสวยสภาพดีต้องนึกถึงอิ๋วไว้นะคะ ติดต่อได้เลยย้ำเบอร์อีกทีค่ะ ศูนย์ เก้า แปด ค่ะ เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สอง สี่ เบอร์นี้นะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องเกรงใจติดต่อได้เลยนะมาวันนี้นะคะอิ๋วจะพามาชมนะคะ สภาพของคันนี้กันบ้างดีกว่ารถที่เรารับเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเรารับสภาพเป็นยังไงเข้ามา พี่เห็นไหมนี่คือสีดำนะคะ สีดำนี่ยังไม่ได้ล้างนะ เป็นรอยไม้รอยมือสักนิดหน่อยอ่าสักนิดหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าอ่าหลายคนจับแต่บอกเลยไม่มีร่องรอยแน่นอนขีดข่วนนี้ไม่มีเพราะเรานะคะอ่ามีการขัดสีสปาให้เรียบร้อยไม่ต้องห่วง แต่ว่าโครงสร้างเนี่ยจะต้องรับแบบเดิมๆเข้ามานะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาแน่ๆนะคะ พี่ดูจากตัวไฟได้เลยนี่ ในส่วนของตัวไฟค่ะเห็นไหมคะไฟด้านหน้าค่ะโคมนี่ใสๆเลยกริบมากๆนะคะได้แบบโอ้โหนี่ Full แอล อี ดี มาให้แล้วเรียบร้อยเส้นสาย Daytime มีมาให้ครบเลยโลโก้นะคะเดิมเลยนะคะคันนี้นี่โครเมียมนี่ไม่มีเหลี่ยมไม่มีลายใดๆทั้งสิ้นกระจังหน้าด้านล่างค่ะไม่แตกไม่หักนะ Daytime Running Light นะคะเป็นทุกอย่างเป็นหลอดแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดรวมทั้งไฟตัดหมอกด้วยพี่ขาเหลี่ยมสีคมค่ะค่อนข้างที่จะชัดนะรอยลักยิ้มไม่มีเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของซุ้มล้อค่ะเห็นไหมคะนี่ ไม่มีบุบไม่มีเบี้ยวไม่มีแตกไม่มีหักเลยแล้วก็รอยต่อระหว่างกันชนค่ะแนบชิดสนิทเดิมมากเลยคันนี้บอกเลยว่าเดิมนะคะรถ segment นี้ไม่ต้องห่วงค่ะเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดสามารถเช็คระยะได้สามารถเช็คประวัติการเข้าศูนย์ได้ค่ะติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยเพราะฉะนั้นใครมองหารถสวยสภาพดีต้องรีบทักเข้ามาได้เลยคันนี้เป็นตัวไฮบริดนะนะคะมีโลโก้ให้เลยนะคะน่าบ่งบอกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งฟิล์มนะติดให้แล้วรอบคันด้านบนหลังคาค่ะ ไม่บุบไม่เบี้ยวโครงสร้างแท้แน่นอนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครอยากได้รถสวยสไตล์บูหรูผู้บริหารอยากให้ทักมากเลยต่างจังหวัดก็สามารถซื้อได้นะคะพี่ๆขาต่างจังหวัดสามารถซื้อได้ค่ะรถสไลด์มีบริการให้เลยนะคะเจ้าหน้าที่นะคะเรื่องอการวิ่งเซ็นนะคะไฟแนนซ์เรื่องเอกสารไม่ต้องห่วงบัตรประชาชนใบเดียวคันนี้เชื่อหรือเปล่าสามารถซื้อรับรถกลับบ้านภายในหนึ่งวันไม่ติดเครดิตแบ็คลิสต์บูโรค่ะพี่ขาจัดมาเลยไม่ติดแบ็คลิสต์เอ่อไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่มีปัญหาเรื่องเครดิตค่ะบัตรประชาชนใบเดียวมีรายได้สองเท่าของค่างวดนะคะแล้วก็มีที่มาของรายได้ชัดเจนนะคะออกได้ทุกอาชีพค่ะพี่ขารายได้สองเท่าของค่างวดอ่ะคันนี้ขอ สามหมื่น ขึ้นรายได้ สามหมื่น ซื้อท่านเดียวจบเลยพี่ๆขาโอ้โหถือว่าว้าวมากๆนะไม่ต้องยุ่งยากคนค้ำเลยมาเดี๋ยวอุจะพานะพี่ๆย้อนกลับสักนิดนึงเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูสภาพด้านในกันนะคะอ่าเริ่มเลยคันนี้กุญแจ smart keyless ด้วยนะโอ้โหนี่ คิ้วกันสาดติดมาให้เรียบร้อยคันนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะซื้อแล้วแบบใช้งานได้เลยพร้อมขับพร้อมขี่มากนะคะ เริ่มต้นนะคะก่อนที่จะเข้าไปด้านในค่ะดูโครงสร้างของตัวประตู ให้เห็นชัดๆเลยหัวน็อตไม่ขยับนะคะแล้วก็เม็ดอาร์คทุกอย่างก็อยู่ครบเลยนะคะ กระจกบานแท้นะโลโก้ Honda ยังอยู่ครบๆแล้วก็ในส่วนของตัวฟิล์มค่ะนะคะไม่อ่าไม่ไม่เสียนะ ลายไม้ สีน้ำตาลพร้อมด้วยนะคะคันนี้นะคะมีในส่วนของอ่าไบซิ่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็อ่าปรับพับกระจกไฟฟ้าทุกอย่างนะคะเป็นระบบไฟฟ้าหมดนะคะควบคุมแผงทุกอย่างอยู่ใกล้ๆมือนะคะใช้งานค่อนข้างที่จะสะดวกสบายแล้วก็ตัวเสา A ค่ะ ตัวเสาเห็นไหมคะ หัวน็อตไม่ขยับเลยนะคะสีเดียวกันกับตัวรถสติกเกอร์ค่ะยังอยู่ครบๆเลยนะคะนี่สีดำ สีเดียวกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่เห็นไหมเดี๋ยวแกะให้ดูสักนิดนึงค่ะ เม็ดอาร์คเห็นไหมคะตำแหน่งเดิมอยู่ครบเลยพี่ๆขาเพราะฉะนั้นใครสนใจนะรีบทักเลยมีเพียงหนึ่งคันเท่านั้นนะช่วงนี้ลูกค้าค่อนข้างที่จะหารถหรูอย่างเงี้ยเยอะนะคะ แคมรี่อย่างนี้หรือว่า Accord อย่างเงี้ยค่ะขายดีมากๆค่ะซื้อสดก็ได้ค่ะยินดีนะคะหรือใครที่อยู่ใกล้ๆนะเรียนเชิญเลยค่ะมีนบุรีนะมาหาอิ๋วได้เลยค่ะที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะอยู่ถนนเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะคะลองเข้ามามาดูรถก่อนก็ได้ไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอ่าตัวเครื่องกันบ้างดีกว่าเห็นไหมเสียงเงียบไหมคะเสียงเงียบมากๆเลยนะ อ่าเสียงเงียบมากๆเลยคันนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะนี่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  push start นะคันนี้ push start เลยเราต้องปิดนะคะเพราะว่ากุญแจมันอยู่ไกลอ่ะเราปิดปุ๊บนะคะโทษทีอ่าเหยียบเบรกเลยค่ะแล้วก็กดหนึ่งทีค่ะ เบาะนี้ปรับพับไฟฟ้านะตัวเบาะเนี่ยเออโทษทีตัวเบาะปรับไฟฟ้าคู่นะคะตัวเบาะปรับไฟฟ้าคู่นะคะในส่วนของหนังค่ะนี่ตึงมากๆเลยถือว่าตึงคอนโซลสะอาดนะ หน้าจอค่ะห้านิ้ว นะคะทัชสกรีน มีกล้องหลังออปชั่นมาครบเลยแอร์แยกค่ะแอร์ออโต้ ช่องใส่แก้วน้ำนะคะเกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้า ระบบ อี วี Eco ทุกอย่างมีครบเลยเบรกโฮทุกอย่างมีครบนะคะพวงมาลัยสามก้าน multifunction ดูเลขไมล์ค่ะ หกหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะหน้าจอแสดงผลเป็นแบบดิจิตอลเพราะฉะนั้นรถสวยสภาพดีพี่ขาต้องคันนี้เท่านั้นเลยไม่ต้องห่วงเลยนะรถนี่รถรถที่นี่นะ ไม่ว้าวนะ ถ้าเกิดว่ารถรถที่นี่นะถ้าเกิดว่าไม่ว้าวหรือว่าโครงสร้างไม่เดิมเราไม่รับเข้ามาเพราะรถที่นี่นะคะจะต้องผ่านการตรวจนะคะผ่านการตรวจมาตรฐานการตรวจนะคะจากบริษัทตรวจรถชั้นนำเพราะฉะนั้นรถที่ช้ำๆนะคะเกรดไม่ เอ นะคะไม่ได้สี่ดาวห้าดาวนี่นะคะไม่สามารถที่จะมาจอดอยู่ตรงนี้ได้นะคะอ่ารถทุกคันนะคะพี่ขาส่วนใหญ่จะเป็นรถของหน่วยงานนะคะเป็นรถของหน่วยงานค่ะข้อดีของรถหน่วยงานคืออะไรสามารถเช็คศูนย์นะคะเช็คศูนย์เช็คประวัติการเข้าศูนย์ทุกระยะได้เลยนี่พี่ดูด้านหลังค่ะ ช่องใส่สัมภาระค่ะ กว้างขวางมากๆเลยแล้วก็นะคะด้านหลังค่ะ แท้แน่นอนไม่เปลี่ยนมาคันนี้ confirm ไม่เข้าข้างมานะคะแล้วก็เห็นไหม ทุกอย่างมาครบมาเต็มเลยเดี๋ยวอิ๋วจะพาไปดู ด้านหน้ากันต่อเดี๋ยวอ้อมมาทางนี้อีกสักนิดนึงนี่ เดี๋ยวอิ๋วจะอ้อมพาพามาดูด้านหน้านะคะในส่วนของตัวฝากระโปรงด้านหน้าเรามาดูห้องเครื่องกันสักนิดนึงนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเจอกันนะในช่วงของอ่าการดูห้องเครื่องเจอกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของตัวด้านหน้านะคะห้องเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าพี่ขานี้เครื่องแห้งๆเลยนะคะเครื่องแห้งมากๆนะคะแห้งสนิทไม่มีคราบของเหลวนะคะไม่มีคราบรั่วใดๆทั้งสิ้นตัวเครื่องค่ะเป็นเครื่องเดิมๆเลยนะคะตัวคานนะคะไม่มีนะคะตัดไม่มีแต่งไม่มีต่อแบตเตอรี่เช็คให้ค่ะน้ำมันเครื่องนะคะเช็คให้เลยนะคะเปลี่ยนถ่ายให้นะคะก่อนที่ลูกค้าจะส่งมอบรับมอบไปนะคะไม่ต้องห่วงเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้รถสวยๆไว้ใจได้ต้องที่นี่เลยรถเกรด เอ ต้องที่เพชรยนต์พี่ดูด้านบนฝากระโปรงค่ะแท้แน่นอนเดิมสติกเกอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะรถคันไหนที่ไม่เดิมรถคันไหนที่มีการชนหนักมาไม่ได้มาอยู่ที่นี่จำไว้เลยพี่คะรถที่นี่ต้องได้มาตรฐานแล้วก็ใคร ที่นะคะบอกว่าโอ้โหดูรถไม่เป็นมาเลยค่ะนำช่างมาก็ได้ค่ะเรายินดีให้บริการเพราะฉะนั้นอยากได้รถสวยสภาพดีฟรีดาวน์ต้องรีบทักรีบจับรีบจองกันเข้ามาเลยนะคะทักแชท add ไลน์เข้ามารถสไลด์อยู่มีบริการให้ไปได้ทั่วประเทศไม่ต้องห่วงนะคะไฟแนนซ์เจ้าหน้าที่มีใบมีไปได้ทั่วประเทศนะคะพี่มีหน้าที่แค่ติดต่อเข้ามาหาอิ๋วเลยไว้ใจได้เลยรถสไลด์ส่งให้เจ้าหน้าที่ไปหาถึงหน้าบ้านเพราะฉะนั้นรถสวยสภาพดีเกรด เอ ฟรีดาวน์ต้องนึกถึงอิ๋วรถพรีเมียมมือสองแล้วเบอร์นี้นะคะ add ไลน์เข้ามาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าชอบคันนี้แล้วนะคะรบกวนกดติดตามนะคะช่องไว้กดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดรถสวยเกรด เอ ที่สามารถฟรีดาวน์ทุกคันได้แบบนี้สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ